สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกแนวทางฮานอยเช่นเคยนะครับ ของงวดวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมให้ไปพิเศษให้รูด 8 นะครับ ปรากฏว่าไม่เข้านะครับ ส่วนปกติแล้วก็ VIP นะครับ ให้รูด 9 ตัวเจาะให้ 90 กับ 20 ผลปรากฏว่า 90 09เนี่ยไปออกพิเศษนะครับ ออกผิดหน่อยเนาะแต่ตัวรูดนะครับเข้า VIP นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นะครับ วันนี้มาตามต่อนะครับ วันนี้ให้รูด 6 นะครับ รวม 3 นอยเลยนะครับ
ใช่จ้า
พิเศษปกติแล้วก็ VIP รูด 6 นะครับ ตัวจอนะครับ ผมเจาะให้ 2 ตัวเช่นเคยนะครับ มี 56 แล้วก็ 36 นะครับ ตัวเจาะ 56 แล้วก็ 36 นะครับผม ตัวนี้ครั้งนะครับ 3 นอยนะครับ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ รูด 6 นะครับ ตัวเจาะคือ 56 แล้วก็ 36 นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับนอยวันนี้นะครับ สวัสดีครับ